สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนน้องนักเรียน ม.สี่ ทนทุกข์มา สิบแปด ปีเสียใจถูกเพื่อนล้อเป็นคนตาบอดหยุดเรียนไป สอง ปีผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์ได้รับการขอความช่วยเหลือจากนางแท่นหมายชัยอายุ สี่สิบ ปีบ้านเลขที่ หกสิบสี่ทับหนึ่ง บ้านยางหมู่ที่หนึ่งตำบลยางอำเภอศรีขอนภูมิจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นน้าของน้องนักเรียนสาวพิการทางสายตาอายุ สิบแปด ปีบอกว่าตนเองมีหลานสาวหนึ่งคนชื่อนางสาววันนิดาหมายชัยอายุ สิบแปด ปีที่บ้านอาศัยอยู่ด้วยกัน ห้า คนมีตนเองและหลานและยายส่วนพ่อแม่ของหลานสาวก็ไปค้าขายประกอบกับมีหนี้สินจำนวนมากไม่สามารถที่จะหาเงินมาซื้อดวงตาให้หลานตนเองมองเห็นได้หลานสาวอายุ สิบแปด ปีพิการทางสายตาตาบอดข้างขวาที่ไปโรงเรียนบางครั้งก็สงสารเนื่องจากว่ามีเพื่อนที่โรงเรียนล้อเลียนอยู่เป็นประจำแต่ตนเองก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้จึงได้พาไปพบหมอที่โรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานครซึ่งทางโรงพยาบาลบอกว่าดวงตาแพงมากหนูจะหาเงินมาจากไหนเพียงแต่ได้แค่รักษาและดูอาการเท่านั้นซึ่งตนเองไม่รู้จะหาเงินที่ไหนจึงได้พาเข้าพบผู้สื่อข่าวในพื้นที่เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้หาทางช่วยเหลือให้หลานมีดวงตาเหมือนกับคนอื่นเขาเท่านั้นเองหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสอบถามนางสาววันนิดาหรือหนิงบอกว่าหนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนศรีขอนภูมิพิสัยอำเภอศรีขอนภูมิจังหวัดสุรินทร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ตลอดเวลาที่หนูไปโรงเรียนหนูต้องทนเจ็บและทรมานใจมากที่สุดก็คือถูกเพื่อนล้อเลียนอยู่เป็นประจำและหยุดการเรียนไปสองปีและตัดสินใจหวนกลับมาเรียนใหม่อีกทีซึ่งตลอดเวลาที่เลิกเรียนก็จะรีบกลับบ้านมาทำงานที่บ้านมาล้างจานหุงข้าวซักผ้าไม่กล้าออกไปเล่นกับเพื่อนบ้านหรือแม้แต่คนภายในหมู่บ้านก็ไม่กล้าออกไปเพราะอายกลัวเขาจะล้อเลียนอีกหนูไม่อยากได้อะไรมากเพียงขอวอนสังคมช่วยนำเงินบริจาคช่วยเหลือเพื่อที่จะทำดวงตาและฟันกรามหักไม่มีตั้งแต่เกิดทุกวันนี้จะกินจะยิ้มอะไรก็ไม่ถนัดประกอบกับตนเองไม่มีเพื่อนเพียงอยู่กับยายกับน้องที่บ้านเท่านั้นนางแท่นซึ่งเป็นน้ายังกล่าวอีกว่าน้องพิการทางสายตามาตั้งแต่กำเนิดดวงตาด้านขวาเป็นเด็กดีกลับบ้านก็จะมาหุงข้าวล้างจานซักผ้าและไม่เกเรเพราะไม่มีเพื่อนที่จะมานั่งคุยเล่นด้วยเนื่องจากว่าเพื่อนจะมองว่าเป็นคนพิการตาบอดข้างเดียวซึ่งบอกตามตรงตนเองก็อายเขาอยากให้หลานมีดวงตาเหมือนกับคนอื่นเขาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ